เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับวันนี้กลับมาอยู่ผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของแบบเลนส์ที่เอาไปใช้ถ่ายในการรับปริญญานะครับว่าผมแนะนำเลนส์ตัวไหนอะไรยังไงนะครับต้องบอกว่าอันนี้มันอ้างอิงจากการใช้งานของผมนะแล้วก็การทำงานของผมมีน้องๆหลายๆคนแบบว่าพี่ครับผมกำลังจะไปถ่ายรับปริญญาในกรุงเทพผมจะไปถ่ายรับปริญญาครั้งแรกเลยครับตั้งแต่ซื้อกล้องมาจะไปถ่ายรับปริญญาให้ยงให้ญาติอะไรแบบเนี้ยผมพกเลนส์ตัวไหนไปดีพกเลนส์ระยะไหนไปดีแนะนำหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในมุมของผมแล้วกัน บางคนต้องบอกว่าช่างภาพแต่ละท่านมี equipment มีอุปกรณ์ที่ไม่เหมือนกัน บางคนใช้อย่างหนึ่งบางคนใช้อย่างหนึ่ง อันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิด แล้วแต่ว่าเราสไตล์ใครสไตล์มัน แต่ว่าอันนี้คือมาแนะนำในสไตล์ของผมนะ แล้วก็มีเหตุผลประกอบให้นะครับ ก็ลองฟังดู ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า เอ้ย น่าสนใจก็ลองเอาไปใช้ดูก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า เอ้ย ไม่เหมาะกับฉันเลยนะครับ ก็ฟังไว้เป็นแบบเรื่องเล่าสนุกๆก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยอันนี้คืออ้างอิงจากล่าสุดที่ผมไปถ่ายงานรับปริญญาที่จุฬาลงกรณ์นะครับ อันนี้ไปถ่ายงานของเพื่อนนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า equipment ของผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามเรียกว่าแต่ละปีแล้วก็ตามแบบอารมณ์ของผมด้วย บางงานอยากจะห้อย2กล้อง บางงานอยากจะห้อยกล้องเดียวคือมันแล้วแต่เลยว่าแบบเอ้ยเราอยากจะใช้อะไรยังไงนะครับ แต่ว่าสมมติว่าถ้าเรามีกล้องเดียวอันนี้ผมจะแนะนำเป็นกล้องเดียวก่อนนะครับสำหรับคนที่อาจจะเริ่มต้นหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าคุณมีกล้องตัวเดียวนะครับเลนส์ที่ผมแนะนำนะว่าให้เอาไปถ่ายรับปริญญานะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเลนส์ประเภทนี้อยู่นะ อย่างแรกเลยผมใช้เป็น RF 35 f 1.8 นะครับ ก็คือเลนส์ที่ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้แหละ ซึ่งเลนส์ตัวนี้ทำไมผมถึงแนะนำคือผมไปถ่ายรับปริญญาส่วนมากแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์ตัวเดียวที่แบบอเนกประสงค์หน่อยผมอาจจะใช้ 24-70 2.8 หรืออาจจะเป็น 24-105 f4 ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยผมต้องการแบบว่าเลนส์ fix นะครับเบาๆ แล้วก็ละลายหลังได้ประมาณหนึ่งสามารถถ่าย macro ได้ถ่ายใกล้ๆ แล้วก็ถ่าย portrait ได้ด้วยถ่ายเก็บรวมได้อะไรเงี้ยนะครับผมก็จะแนะนำเป็นระยะ 35 มากกว่านะครับอาจจะเป็น f 1.8 f 1.4 ได้หมดเลยแล้วแต่กำลังทรัพย์ของเรานะถามว่าทำไมถึงแนะนำเป็นระยะ 35 ระยะ 35 เนี่ยเป็นระยะที่กำลังดีถ่าย portrait ได้แล้วก็ถ่ายรวมภาพหมู่ได้ด้วยนะครับคือคนที่ถ่ายรับปริญญาครั้งแรกอาจจะกังวลว่าเฮ้ยระยะ 35 มันจะเก็บครอบครัวหมดไหมมันจะเก็บญาติพี่น้องหมดไหมผมจะบอกว่างานรับปริญญาเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดว่ามันแบบไม่ได้ฝนตกแล้วต้องถ่ายในตึกจริงๆเนี่ยนะครับสมมติว่าถ่ายกลางแดดอะไรเงี้ยปกติทั่วไปข้างนอก outdoor ปกติเนี่ยระยะ 35 โคตรจะเอาอยู่นะครับเผลอๆกว้างไปด้วยซ้ำนะครับถ่ายกับญาติพี่น้องจะ 10-20 คนเนี่ยนะครับคือเอาหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะถ่ายแบบ portrait อาจจะเป็นบัณฑิตคู่กับคุณพ่อคุณแม่หรืออาจจะเป็นบัณฑิตคู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับระยะ 35 ก็ยังเป็นระยะที่เฮ้ยถ่าย portrait ได้เราไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์แบบ 85 เลนส์50 อะไรเงี้ยนะครับก็คือใช้ 35 ถ่ายไปเลยสำหรับคนที่กังวลว่า 35 มันจะถ่ายพอไหมก็ต้องบอกตรงนี้ว่าพอแน่นอนไม่ว่าจะเป็นรับปริญญาที่ไหนก็ตามนะถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบว่าอยู่ในตึกที่แบบ มันเป็นห้องแคบๆมากอะไรขนาดนั้นนะครับมันถ่ายเพียงพออยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น f 1.8 ด้วยนะครับก็คือถ่ายภาพ portrait นะครับบัณฑิตเงี้ยก็หน้าชัดหลังละลายได้พอสมควรนะครับอันนี้จะเป็นเลนส์ระยะแรกนะครับที่ผมใช้แล้วก็ผมแนะนำด้วยนะครับระยะที่ 2 ที่แนะนำก็คือระยะ 50 อย่างในกรณีของผมก็จะใช้เป็น EF 50 1.2 นะครับระยะ 50 เนี่ยก็เป็นระยะที่สามารถเอาไปถ่ายงานรับปริญญาได้ แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าถ่ายรูปรวม ถ่ายรูปหมู่เยอะๆ แล้วมหาลัยเป็นมหาลัยที่อาจจะไม่ได้มีระยะถอยมากเนี่ย อันนี้อาจจะลำบากนิดนึง ถ้าถ่ายครึ่งตัวถ่ายได้ แต่ถ้าถ่ายเต็มตัวอาจจะต้องถอยประมาณหนึ่ง อย่างผมไปถ่ายจุฬาเนี่ยมันก็จะมีแบบป้าย มีป้ายคณะอะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะใช้ระยะ 50 ถ่ายยากนะครับ ถ้าถ่ายตามตึกอย่างเงี้ยยากถ่ายตามซุ้มอย่างเงี้ยยาก แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถ control แบบได้ เราสามารถเลือกสถานที่ที่จะถ่ายได้ว่าแบบบัณฑิตเขาให้เราเลือกตามใจเลยเนี่ยนะครับเราอันเนี้ยเราจะง่ายขึ้นนะครับ อาจจะถ่ายแบบกลางถนน ถ่าย outdoor สถานที่กว้างๆอะไรแบบเนี้ยนะครับ คือต้องบอกตามตรงว่าถ่ายกับป้ายคณะหรือว่าถ่ายกับพวกอนุสรณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ย คือก็เข้าใจว่าบัณฑิตและครอบครัวเขาก็อยากได้แบบว่าเฮ้ยจบคณะวิศวะมาก็อยากถ่ายคู่ป้ายวิศวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะก็สามารถถ่ายได้แหละนะครับ แต่ว่าถ่ายอ่ะเราอาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะ งานรับปริญญาเนี่ยเราก็อาจจะไปถ่ายแบบตามถนนตาม พวกดอกไม้ต้นไม้ต่างๆ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ระยะ 50 มันก็ค่อนข้างที่จะเอาอยู่ ถ้าเอาแบบ safe ๆอย่างเซตที่ผมพกไปถ่ายรับปริญญาล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็จะใช้เป็น 35 ตัวหนึ่งแล้วก็ 50 ตัวหนึ่งนะครับแต่ในงานวันรับจริงเนี่ยผมใช้ 35 ประมาณ 80%เลย 50 ใช้ประมาณ 20%เพราะว่าวันรับจริงเนี่ยญาติพี่น้องโหติกาเนี่ยจะมาเยอะมากแล้วก็จะมั่วซั่วไปหมดนะครับระยะ 50 เนี่ยมันก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ มันถ่ายได้แหละ แต่ว่าเวลาถ่ายรูปหมู่รูปอะไรเงี้ยนะครับมันค่อนข้างถอยยาก แล้วก็เราก็เกรงใจช่างภาพท่านอื่นด้วยนะครับเรื่องมารยาทในการถ่ายภาพเนี่ยก็ควรที่จะมีในช่างภาพทุกคนด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันถอยไกลไปมันเบียดคนอื่น มันแบบลำบากคนอื่นนะครับอันนี้เราก็ต้องเกรงใจคนอื่นด้วยนะครับในวันรับจริงผมก็เลยจะใช้ระยะ 35 เยอะ แต่ถ้าเป็นวันซ้อมวันซ้อมย่อยอะไรแบบเนี้ยครับระยะ 50 เอาอยู่โคตรๆอันนี้พูดได้เลยนะครับผมคืออย่างวันซ้อมเนี่ยผมใช้ 50 ตลอดทั้งงานเลยเอาอยู่นะครับเพราะว่าวันซ้อมเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะมามีเพื่อนนิดหน่อย มีครอบครัวพ่อแม่คุณย่าอะไรเงี้ยนิดหน่อยนะครับพวกญาติๆเขาจะยังไม่ได้มาวันซ้อม อันนี้ก็ต้องดูด้วยต้องถามบัณฑิตเราว่าวันซ้อมญาติมาไหมนะครับแล้วก็วันซ้อมเนี่ยเขายังไม่ได้แบบว่าคนเยอะอะไรขนาดนั้น แล้วก็ยังไม่ได้จัดทรงจัดซุ้มหรือว่าเขากั้นแนวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ยังมีระยะในการถอยได้นะครับสาระสำคัญเลยเนี่ยก็คือว่าเวลาคุณจะไปถ่ายรูปเนี่ยคุณจะต้องศึกษาสถานที่ที่คุณจะไปถ่ายเนี่ยมีระยะเดินไหมพื้นที่ที่เราจะถ่ายมุมที่เราคิดไว้เนี่ยนะครับมันมีระยะยืนหรือเปล่า 2 คือถามบัณฑิตเราว่าญาติเยอะไหมนะครับญาติเยอะไหมแล้วก็ถ่ายเนี่ยอยากได้แนวไหนอยากได้แนว portrait หรือว่าอยากได้แบบตามใจเลยหรือว่าตามหน้างานนะครับเราก็ต้องถามนะครับตัวบัณฑิตด้วย แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของอุปกรณ์เตรียมไปเผื่อนะครับถึงผมจะบอกว่าระยะ 35 ในวันรับจริงใช้ดีระยะ 50 ในวันซ้อมใช้ดี แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะพกเลนส์ไปตัวเดียวเลย ก็ต้องเผื่อด้วยเอาไปเผื่อไว้นะครับอย่างน้อยมีเผื่อเนี่ยมันก็เวลาจะต้องใช้งานเนี่ยนะครับก็ดีกว่าขาดดีกว่าไม่ได้พกมามันก็ยังมีโอกาสได้รูปนึกออกปะนะครับก็พกไปเถอะเพราะว่าผมเข้าใจบางคนแบบว่าไม่อยากพกหนักอ่ะบางคนขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างงี้เนาะแบบขับโอ้โห มาจากไกลเลย 20-30 โลก็อยากพกเบาๆอะไรเงี้ยแต่ว่าหาซื้อกระเป๋ากล้องที่มันดีๆอาจจะเป็นสะพายเป้ก็ได้ครับผมไม่แนะนำให้เป็นสะพายคาดเพราะว่ามันจะหนักไหล่ข้างเดียวผมแนะนำให้เป็นสะพายเป้อันนี้คือจากประสบการณ์ของผมเองนะตอนเดี๋ยวนี้ผมใช้เป็นสะพายเป้ละก็พอเป็นสะพายเป้มันจะสะดวกสบายมากๆขึ้นนะครับหรือบางคนอาจจะใช้เป็นเหน็บเอวอย่างเงี้ยอย่างผมอ่ะเป็นคนอ้วนเหน็บเอวมันค่อนข้างไหลมันไหลแล้วก็แบบมันไม่ค่อยทะมัดทะแมงอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็เลยใช้เป็นเป้เอาซึ่งก็ถ้าเกิดว่าใช้เป็นเป้เนี่ยนะก็สามารถพกพวกแบบอุปกรณ์อย่างอื่นไปได้ด้วยได้นะครับอย่างผมเนี่ยปัจจุบันก็คือผมพกเป็นพัดลมไปด้วยให้บัณฑิตนะครับมีทิชชู่ให้อะไรประมาณเนี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตที่พกไปทุกครั้งเวลาถ่ายรูปเวลาอะไรเงี้ยบัณฑิตเขาแบบหน้ามันจะเอือดแล้วก็มันจะร้อนนะครับเราก็โอเคมีพัดลมช่วยเขาได้ประมาณหนึ่งแล้วก็มีทิชชู่ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์ความพร้อมในการถ่ายรูปนะครับสรุปโดยรวมแล้วนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าผมแนะนำเลยเนี่ยนะครับระยะ 35 เนี่ยนะครับ fix 35 1.8 1.4 ก็ได้เนี่ยเอาอยู่ สมมติว่าต้องเลือกเลนส์ตัวเดียวเหรอพี่ตัวเดียวเลยไม่มีตัวอื่นเพิ่มเนี่ยระยะ 35 ผมแนะนำครับเป็นตัวจบในการถ่ายรูปนะครับในงานวันรับจริงจบเลยแต่ถ้าเกิดวันซ้อมนะครับผมแนะนำว่าระยะ 50 กำลังดีนะครับได้ bokeh ที่สวยได้ภาพที่แบบมีมิติแล้วก็ได้ความแบบหน้าชัดหลังละลายด้วยยิ่งถ้าเกิดเป็น 50 1.2 50 1.4 ยิ่งดีก็จะเป็นประมาณนี้ที่ผมแนะนำนะครับส่วนบางท่านก็อาจจะแบบว่าเอ้ยถ้าผมใช้2กล้องล่ะพี่ผมควรติดอะไรก็อย่างถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะติด35กับ85งงละสิถ้าเอ้ยพี่ทำไมพี่แนะนำกล้องเดี่ยวเป็นแบบ35กับ50แล้วทำไมกล้องคู่เป็น35กับ85เพราะว่าถ้าเกิดเป็นกล้องคู่เนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะครับถ้าเกิดว่าคุณจะห้อย35กับ50เพราะระยะมันไม่ได้ห่างกันมากคือการห้อย2กล้องเนี่ยกล้องนึงควรเป็นกล้องกว้างและกล้องนึงควรเป็นกล้องแคบนึกออกไหมดังนั้นแล้วอ่ะกล้องตัวหนึ่งควรเป็นกล้องกว้างนะครับระยะ35หรือระยะ24หรือจะติด ultra wide ก็ได้อีกตัวหนึ่งควรจะเป็น candid ก็คือ85ขึ้นไป85 135 70 200ขึ้นไปเพื่อที่จะแบบเวลาคุณถ่ายรูปแบบมันถึงจะได้มีประโยชน์ถ้าเกิดคุณเอา35อันนึง50อันนึงไอ้แค่50มันก็ไม่ได้แบบเจาะได้แบบแคบกว่า35อะไรขนาดนั้นมันก็ไม่ได้เป็น candid อะไรขนาดนั้นดังนั้นอ่ะควรที่จะแบบแยกชัดเจนเลยว่าโอเคกว้างก็กว้างสุดๆไปเลยแคบก็แคบประมาณนึงไปเลยนะครับมันจะได้แบบว่าโอเคมันมีการทำงานที่ต่างกันอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นกล้องคู่ผมแนะนำอย่างนี้นะครับแล้วถามว่ารับปริญญาเนี่ยห้อยกล้องคู่ดีไหมคุ้มไหมนะครับอันนี้แล้วแต่คนถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าอุปกรณ์เยอะอุปกรณ์เยอะเรียกเรทราคาได้สูงแล้วก็อาจจะได้มิติภาพที่เยอะเนี่ยนะครับอันนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะเห็นเขาห้อยกล้องเดียวกันนั่นแต่เดี๋ยวนี้นะต้องย้ำว่าที่ผมเห็นนะครับบางที่เขาอาจจะห้อย2กล้องเยอะอะไรเงี้ยแต่ไอที่ผมเห็นนะที่ไปถ่ายจุฬาเนี่ยส่วนมากก็เป็นกล้องเดียวก็ส่วนมากที่เห็นติดนะอันนี้คือแบบไปแอบส่องๆพี่ๆช่างภาพเขานะครับก็ส่วนมากก็เห็นติด50กันแล้วก็24 70นะครับส่วนมากจะเป็นประมาณนี้ จะไม่ค่อยเห็นคนติด 85 เท่าไหร่ในการถ่ายวันรับจริงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันซ้อมเนี่ยมีครับ85ก็มี 35 ก็มี 70-200 ก็มีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าพี่ๆช่างภาพหรือว่าคนที่จะไปถ่ายรับปริญญาเนี่ยนะครับอยากจะเลือกแบบไหนอันนี้มันแล้วแต่การจัดการเลยครับคือเลนส์มันมีให้เราเลือกเยอะเราก็เลือกเลยว่าเราชอบสไตล์ภาพแบบไหนชอบ candid และไล่หลังอะไรเงี้ยหรือว่าชอบแบบกว้างๆมีมิติถ่ายเก็บครบๆอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับแต่ว่าอันนี้คือจากประสบการณ์ที่ผมไปถ่ายรับปริญญามาเราก็จะมาบอกอย่างนี้ว่าโอเควันรับจริงเนี่ยระยะ35เอาอยู่นะ50เนี่ยอาจจะแบบเหนื่อยหน่อยแต่ก็พอได้ต้องขึ้นอยู่ที่สถานที่ที่ไปถ่ายแล้วก็วันซ้อมเนี่ยระยะ50ผมเอาไปใช้เนี่ยก็คือ happy นะครับก็คือถ่ายออกมาได้โอเคแล้วก็รู้สึก enjoy มากระยะ35ก็อาจจะแบบกว้างไปนิดนึงมันอาจจะเก็บ portrait บัณฑิตได้แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับหากใครแบบมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมครับพี่ๆช่างภาพมีเซตไหนที่แนะนำผมใช้อันนี้อยู่ครับแบบนี้ก็โอเคนะครับ mix and match แบบนี้ก็ดีคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยพูดคุยกันได้เลยนะครับผมก็เป็นความเห็นเป็นความรู้แล้วก็จะได้มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับผมโอเควันนี้ผมimochyก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ฮะฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ